ต่อมาเราจะมาแกะน้องตัวหลักของเรากันดีกว่า อาเนียโอเมก้าอีจี น้องน่ารักมากบ๊ายบาย และอีกอันนึงที่เราบิดมานะทุกคนก็คือนกชิมาเอะนากะนะทุกคนเป็นนกประจำถิ่นฮอกไกโดเนาะเป็นนางฟ้าหรือเป็นภูตหิมะนั่นเอง สวัสดีค่ะพิงกี้ไซเองค่ะวันนี้นะคะทุกคนพิงจะมาแกะกาชาปอง อันเนี้ยพิงไปบิดมาจากญี่ปุ่นนะคือเราอะตั้งใจจะบิดให้ครบตัวการ์ตูนของเราก็คือเรื่อง Spy Family นั่นเองซึ่งเราบิดมาทั้งหมดแปดลูกกว่าจะได้หนึ่งครอบครัวนะเรามาแกะกันดีกว่าจะบอกว่าเรายังไม่ได้แกะและประกอบนะทุกคนเรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะเราขอแกะแม่ก่อนละกันเนาะเพราะแม่ซ้ำเยอะมากเราจะแกะแค่ตัวเดียวนะทุกคนเพราะมันเยอะไม่ไหวนี่อันนี้คือยอฟอเจอร์นั่นเองน่ารักมาก น้องน่ารักไม่ไหว แล้วก็ต้องตัด จะบอกว่าเนี่ยเป็นการเล่นกาชาปองครั้งแรกของเราเลยคือแบบมันน่ารักไม่ไหว มันเหมือนเสพติดอะแกคือพอเราหยอดไปหนึ่งเหรียญใช่ปะเราก็อยากจะหยอดอีกเรื่อยๆโอเคติดแล้วนี่ก็จะได้น้องหนึ่งตัวเสร็จแล้วค่ะ ได้แล้วหนึ่งตัวน้องน่ารักมากเลยอะ น่ารักไม่หวุยต่อมาเราจะมาแกะน้องตัวหลักของเรากันดีกว่า อาเนียโอเมก้าอีจี น้องน่ารักมากบ๊ายบาย น้องน่ารักไม่ไหวอะเราชอบเรารู้ว่าหลายๆคนก็ชอบเหมือนเรานี่น้องอาเนีย น้องน่ารักมากเลย รู้ป่ะว่าในเซตเนี้ยน้องอาเนียเขาเป็น rare item แก เขาบอกว่าเป็นตัวแบบหายากที่สุดในเซตนี้แต่เราบิดได้มาตั้งสองตัวซึ่งสำหรับเรานะน้องหมาเป็นตัว rare เพราะเราบิดไม่ได้สักทีหนึ่งหายากเราก็มาประกอบน้องอาเนียกันดีกว่าประกอบน้องอาเนียใส่ยากใส่เย็นจังเลยอ่ะคนอื่นเขาใส่กันยังไงอ่ะใส่ได้แหละใส่ได้แล้วน้องอาเนีย มาแล้วลูกสาวเขามาแล้วนี่ น้องน่ารักมากเลยอ้าวต่อมา มีแม่กับลูกแล้วใช่ไหมเราจะแกะพ่อพ่อเราคือสีฟ้าหรือว่าลอยฟอร์เจอร์นั่นเองจะบอกว่าลอยหล่อมาก ในการ์ตูนก็หล่อแล้วกาชาปองน้องก็หล่อเหมือนกันนะว่าไม่ได้น้องหล่อมากเป็นสามีในฝันของผู้หญิงหลายๆคนฉันชอบเกเกเขาหล่อจะบอกว่าดูเรื่องเนี้ยเหตุผลเพราะว่าลอยหล่อกับอันเนี้ยน่ารักเรามาประกอบพ่อกันดีกว่าพ่อน้องน่ารักไม่ไหว เฮ้ยตัวนี้ประกอบง่าย ไม่ง่ายแหละ เย่ประกอบได้แล้วนี่ไงรอยของฉัน น่ารัก อ่ะพ่อแม่ลูกและต่อมาต้องเอาน้องหมา ตัวนี้ฉันบิดมาได้แค่ตัวเดียวนั่นเอง มันจะครบครอบครัวแล้ว ตัวนี้คือบอนฟอร์เจอร์หรือน้องหมาที่เพิ่งรับเลี้ยงนะ อ้าว หมาไม่มีขาตั้งแฮะทุกคน หมามันแค่วางเฉยๆอะอ้าวตายตายล่วงล่วงหมาตายแล้ว ครอบครัว Spy Family เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย อย่าถามว่าเสียหายไปเท่าไหร่นะแก ก็ดูเศษที่เหลือนะคะ เหลือหลายตัวมาก เพื่ออยากได้หนึ่งครอบครัว น่ารักไม่ไหว และอีกอันนึงที่เราบิดมานะทุกคนก็คือนกชิมาเอะนากะนะทุกคน เป็นนกประจำถิ่นฮอกไกโดเนาะ เป็นนางฟ้าหรือเป็นภูตหิมะนั่นเอง เราจะแกะกันนะ เราก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันอะเหมือนมันมีไฟกระพริบได้ด้วยแหละ เรามีสติกเกอร์ด้วยเลยไม่ได้แกะ สงสัยนกเขารู้แหละว่าเรากำลังแกะนกมันเลยช่วยส่งเสียงร้องด้วย แกะได้แล้ว น้องน่ารักมากเลยอะนกชิบะเอะเขาบอกว่าเป็นภูตหิมะเนาะ อ่ามีไฟด้วยอะได้มาสองตัวนะทุกคน แกะตัวที่สองกันดีกว่า นี่ ได้น้องอีกครอบครัวหนึ่งเนาะน้องว่าเป็นคู่แฮะตัวนี้ น่ารักมาก น้องนกตัวนี้ก็เปิดไฟได้เหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นกาชาปองที่พิงเล่นได้จากญี่ปุ่นนะคะทุกคน ก็จะมีครอบครัว Spy Family นั่นเอง ซึ่งพิงชอบน้องอันเนี่ยเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็นกชิมาเอนากะเนาะ พิงอาจจะพูดไม่ชัดเนาะเพราะว่าติดรีเทนเนอร์นั่นเอง วันนี้พิงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามพิง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย